สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลสองที่น่ารักของคุณครูนะคะสำหรับวันนี้กลับมาเรียนรู้เรื่องครอบครัวของฉันเหมือนเดิม อย่างที่เด็กๆเคยเรียนกันมาบ้างแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะปิดเรียนไปนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ครอบครัวของฉันนี้ เด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูมีสมาชิกในครอบครัวมาทบทวนให้เด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปพบกับเนื้อหากันเลย ครอบครัวของฉัน My Family ในครอบคนในครอบครัวของเราก็จะมีคุณปู่ คุณย่า คุณตา และก็คุณยายนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคุณพ่อ คุณแม่ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพี่ชาย พี่สาว น้องชาย แล้วก็น้องสาวค่ะ ต่อไปก็จะเป็นคุณลุง คุณป้า คุณอา แล้วก็คุณน้านะคะ อ่ากลับไปทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ คนที่หนึ่งก็คือคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นพี่ชาย พี่สาว น้องชาย และก็น้องสาวนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคุณลุง คุณป้า คุณอา และก็คุณน้า สำหรับครอบครัวเล็กๆ ก็จะมีคุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็เด็กๆ หรือว่าตัวของฉันเองนะคะ ส่วนครอบครัวใหญ่ก็จะมีทั้งคุณตา คุณยาย คุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็ตัวเด็กๆ อาจจะมีทั้งคุณลุง คุณป้าที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันนะคะ นั่นก็จะเป็นครอบครัวใหญ่อ่าสำหรับวันนี้คุณครูไม่ได้มีแค่สมาชิกในครอบครัวมาฝากเด็กๆนะ คุณครูยังมีเกมการศึกษามาฝากเด็กๆด้วยอ่าสำหรับเกมการศึกษาวันนี้นะคะ คุณครูจะมาแนะนำหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวเอาง่ายๆก่อนสำหรับคนแรกก็คือคุณพ่อ หน้าที่ของคุณพ่อเด็กๆคิดว่าหน้าที่ของคุณพ่อมีอะไรบ้างคะ ให้เด็กๆจับคู่ ภาพสมาชิกในครอบครัวและก็หน้าที่ของบุคคลในครอบครัวนะคะ มี หนึ่ง คุณพ่อ สอง คุณแม่ สาม แล้วก็ตัวเรา สำหรับภาพที่หนึ่ง ภาพคุณพ่อเด็กๆคิดว่าหน้าที่ของคุณพ่อมีอะไรคะ คุณพ่อทำอะไรเอ่ย อ่า เด็กๆอยากรู้หรือยัง ให้เด็กๆช่วยคุณครูจับคู่ภาพสมาชิกในครอบครัว และก็หน้าที่ของบุคคลในครอบครัวนะคะ ข้อที่หนึ่ง คุณพ่อ คุณพ่อต้องจับคู่ตรงกับภาพไหนเอ่ย หนึ่ง สอง หรือสาม คะเด็กๆ อ่า ภาพที่สามนะคะ ก็คือคุณพ่อ ทำหน้าที่ ทำงานออกไปหาเงินเพื่อมาจุนเจือคนในครอบครัวนะคะ อ่า คนต่อไปคือใครเอ่ย เด็กๆรู้ไหมเอ่ย อ่า คนต่อไปก็คือคุณแม่นั่นเองนะคะ คุณแม่มีหน้าที่อะไรเอ่ย เด็กๆพอจะทราบไหมคะ อ่า สำหรับคุณแม่มีหน้าที่อะไรคะ เด็กๆช่วยคุณครูตอบหน่อย อ่า คำตอบก็คือ คุณแม่มีหน้าที่ดูแลลูกหรือคนในครอบครัวทำกับข้าวซักผ้า แต่งตัวให้เด็กๆมาโรงเรียนตอนเช้า สำหรับภาพสุดท้าย เด็กๆรู้จักหน้าที่ของตัวเองไหมเอ่ย ว่าแต่ละวันเด็กๆมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง และสามารถช่วยเหลือคนในครอบครัวได้อย่างไร อ่า สำหรับภาพที่สาม คือตัวของฉันเอง ตัวของฉันเองมีหน้าที่ทำอะไรคะ เด็กๆตอบคุณครูได้นะ อยู่ที่โรงเรียน เด็กๆสามารถตอบคุณครูได้เลยว่า เด็กๆมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง อ่า เด็กๆช่วยกันตอบเลยค่ะ หรือภาพสุดท้าย อ่า คำตอบก็คือ เด็กๆมีหน้าที่เรียนหนังสือนั่นเองนะคะ มีหน้าที่เรียนหนังสือและเป็นเด็กดีของคนในครอบครัว เป็นคนที่น่ารัก เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ คำตอบก็คือเด็กๆหรือตัวเรานั้นมีหน้าที่เรียนหนังสือนะคะ สำหรับเกมการศึกษาวันนี้เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวหรือว่าครอบครัวของฉัน My Family นั่นเองนะคะ สำหรับ เรื่องครอบครัวของฉันคุณครูขอจบลงเท่านี้ แต่คุณครูยังไม่ลาเด็กๆนะ คุณครูยังมี การนับเลขมาฝากเด็กๆด้วย อ่า การนับเลขนั้นพอเริ่มกันเลย คุณครูจะมาทบทวนเลขหนึ่งถึงเลขสิบนะคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เลขหนึ่งเสาธง เลขสองหัวงู เลขสามหยักหยัก เลขสี่ตัดกัน เลขห้ามีหลังคา เลขหกหางขึ้น เลขเจ็ดไม้เท้า เลขแปดแว่นตา เลขเก้าหางลง เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์อ่าเด็กๆนับพร้อมกันกับคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า และก็เลขสิบค่ะ อ่า ถ้าเด็กๆนับครบแล้วเด็กๆปรบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้ หน่วยการเรียนรู้เรื่องครอบครัวของฉัน คุณครูก็กลับมาทักทายเด็กๆเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืม เด็กๆต้องระวังตัวเองจากเชื้อไวรัสร้ายด้วยนะ ไปไหน ออกข้างนอกเด็กๆต้องสวมหน้ากากหรือสวมแมสด้วยล้างเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ อย่าหยิบจับอะไรเข้าปาก ง่ายๆนะ ระวังจะติดเชื้อนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย